คริสเตียนไทยให้ด้วยรัก ฮาเลลูยา
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย
ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังหล่นพื้นสา ขาที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้าดูเราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต่อสู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
มีแต่คนเหยียบเหรอ ไม่ใช่นะ
พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ พลังความรอดบาปทรงเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
กับทุกท่านนะครับที่ได้ รับบัพติศมาในวันนี้นะครับ คำว่าบัพติศมาอาจจะมีความหมายง่ายๆครับว่า จุ่มให้มิดบอกคนข้างๆครับจุ่มให้มิด
จุ่มให้มิด
คำว่าจุ่มให้มิดแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าเราตั้งใจที่เราจะล้างใช่ไหมครับ เราจะล้างให้สะอาดนะครับและเช่นเดียวกันครับในนามของ TTI ประเทศไทยนะครับนะกับผมชื่อวุฒิพัฒน์สาครนะครับเราคือทีมผู้นำของ TTI ที่จะร่วมไปกับทุกท่านนะครับในการที่เราจะนำความรักของพระเยซูไปถึงทุกชุมชนทุกแห่งหนด้วยกันนะครับมากกว่านั้นนะครับผมอยากจะแสดงความชื่นชมยินดีนะครับที่มี3คริสตจักรนะครับด้วยกันทั้งคริสตจักรสัมพันธ์บ้านขอบพระคุณนะครับและคริสตจักรแสงสันติสุข รวมถึงองค์กรคริสเตียนไทยให้ด้วยรักนะครับที่กำลังเกิดขึ้นคริสตจักรไม่ได้แปลว่าจะต้องตั้งชื่อว่ามีคริสตจักรนำหน้าเท่านั้นแต่คริสตจักรคือ เราทุกคนฮะ เมื่อเราทุกคนคือคริสตจักร ไม่ว่าหัวจะชื่อว่าคริสตจักรหรือองค์กรก็ตามแต่เมื่อเราร่วมสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับที่ได้บอกว่า3ครอบครัวที่มาสามัคคีธรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอเราเรียกว่าคริสตจักรนะครับหนุนใจที่ทุกท่านนะครับเมื่อเราได้ลงในบ่อนี้เมื่อเราได้จุ่มลงแล้วเมื่อเราได้ ประกาศตัวแล้วว่าวันนี้นะเราจะมีพระเยซูอยู่ในชีวิต เราจะมีชีวิตใหม่นะครับผู้ให้บัพติศมาครับอาจจะจุ่มท่านลงไปนะครับแต่ขอให้ท่านได้ตั้งใจว่าตัวเก่าเนี่ยจากไปแล้วตัวเก่าละลายหายไปแล้ววันนี้เป็นคนใหม่นะครับอาเมนไหมครับ อาเมนนะครับเราเป็นคนใหม่แล้วนะครับฉะนั้นลงไปอย่านานนะครับเดี๋ยวผู้ให้บัพติศมาเขาจะตกใจเรียกรปภ.มานะฮะนะครับอย่าลงไปนานนะครับนะแต่เราตั้งใจนะครับลงไปให้มิดนะครับ ลง1นาทีไม่ว่าครับแต่อย่า3นาทีนะฮะนะครับผมจะตกใจด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับที่ทุกท่านจะมีชีวิตใหม่ไปด้วยกันครับ
มารวมกันในวัน นี้
As we celebrate the baptism of many of you,
เรามาเฉลิมฉลองพิธีบัพติศมาสำหรับทุกคน
Jesus commanded his disciples,
องค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้มีคำสั่งให้เราทำพิธี
therefore go and make disciples,
พระองค์บอกว่าถ้าเราเป็นสาวกของพระองค์
baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit,
ให้ เป็นสาวกให้บัพติศมาผู้นั้นในพิธีบัพติศมา ในน้ำ
and teaching them to obey all what I have commanded you.
แล้วสอนให้เขาถือสารพัดสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้สั่งไว้
And lo, I will be with you to the close of ages.
และทุกคนก็จะเป็นสาวกที่ดีของพระองค์
So baptism is obedience to the command of Jesus.
เพราะฉะนั้นพิธีบัพติศมาในน้ำเป็นคำสั่งขององค์พระเยซูคริสต์
That those who believe in the Lord Jesus Christ
ถ้าใครมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า
are baptized following
ก็จะมีการบัพติศมาในน้ำ
as an outward confirmation
อันนี้เป็นการยืนยันนะว่าเราติดตาม
of what has happened in the inside of you.
เป็นการยืนยันว่ามีอะไรเกิดขึ้นภายในชีวิตของ เรา
Now that you have received Jesus Christ as Lord and Savior
เป็นการยืนยันว่าขณะนี้เราได้ต้อนรับองค์พระเยซู คริสต์
and have become disciples of the Lord Jesus Christ,
และเราได้กลายเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า
and you have decided to follow Jesus,
และเราได้ตัดสินใจแล้วที่เราจะติดตามองค์พระเยซู คริสต์
that you be baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
การบัพติศมาในครั้งนี้จะบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณ บริสุทธิ์
The Bible says you are a new creation.
ในพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าผู้ที่จะบัพติศมาผู้นั้นเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้ว
The old has passed,
สิ่งเก่าๆได้ล่วงไป
the new has come.
นี่เนี่ยมีแต่สิ่งใหม่ๆในชีวิตผู้นั้น
So baptism is a symbol to show that
เพราะฉะนั้นพิธีบัพติศมาเป็นการสำแดงว่า
the old self is dead.
ชีวิตเก่าๆความบาปเก่าๆมันจะตายลงไปในวันนี้
The flesh in you is dead.
สิ่งสดใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นหลังจากพิธีนี้
And through baptism with Jesus, following Jesus,
ผู้ที่บัพติศมาในนั้นคือผู้ที่ตัดสินใจจะติดตามองค์พระเยซูคริสต์
you die to self
คุณตายในน้ำไปกับ พระองค์
and you are risen in Jesus Christ.
แล้วก็จะเป็นขึ้นมาจากความตายกับพระองค์อีก ครั้ง
And now you are living a new life.
วันนี้แล้วทุกท่านจะได้รับชีวิตใหม่
You are not living the old life anymore.
เราจะไม่ไปสวมชีวิตเก่าที่เป็นความบาปอีกต่อไป
Jesus dwells in you,
พระเยซูคริสต์เปลี่ยนให้เราเป็นคนใหม่
and he has the control of your life.
และก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งหมด
Sin has no power over your life again.
ความบาปไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอีกต่อไป
Sin does not reign in your body anymore.
ความบาปไม่มีสิทธิ์ที่จะมาควบคุมชีวิตเราอีกต่อ ไป
You are not a slave to sin anymore.
เราได้รับความรอดแล้วในขณะนี้
So today, as many are going to be baptized today,
วันนี้หลายๆท่านจะได้เข้าร่วมพิธี สำคัญบัพติศมา
as you go into the waters of baptism
เมื่อทุกท่านลงไปในน้ำเพื่อประกอบพิธี
and arise in the resurrection power of Jesus Christ,
ทันทีที่ท่านขึ้นมาจากน้ำท่านจะได้รับพลังฤทธิ์เดชแห่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์
that Jesus died
พระเยซูคริสต์ก็จะได้ตายกับท่านในวัน
And on the third day he is resurrected.
แล้วในขณะที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาท่านก็จะเป็นขึ้นมากับพระองค์ด้วย
So the same thing in you.
และชีวิตของท่านจะเปลี่ยน ไป
You are going to resurrect in the new power.
เพราะว่าเราจะเกิดขึ้นใหม่โดยพลังฤทธิ์อำนาจของ
John the Baptist said
ยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้กล่าวไว้ว่า
that I baptize you with water,
เราได้บัพติศมาคุณในน้ำ
but after me comes one who will baptize you with the Holy Spirit and fire.
แต่หลังจากนั้นจะมีอีกผู้หนึ่งจะบัพติศมาท่านด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
I pray that Jesus will baptize you today with the Holy Spirit and power.
เราอธิษฐานทูลขอที่องค์พระเยซูคริสต์จะบัพติศมาในน้ำและบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของท่านในเวลาเดียวกัน
That your life will be full of the Holy Spirit
และชีวิตของท่านจิตวิญญาณจะเปี่ยมล้นไปด้วยพระวิญญาณหลังจาก
and the fire of the Holy Spirit in your life.
ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเต็มล้นอยู่ในชีวิตของทุกท่าน
And that you'll be a witness of the Lord Jesus Christ
และทุกท่านจะเป็นคำพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์
in your life and to your neighbors.
แล้วท่านจะเป็นคำพยานไปยังเพื่อนบ้านของท่านด้วย
And that there is assurance that as Jesus Christ resurrected,
และเป็นการยืนยันว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความ ตาย
we shall also resurrect.
เป็นคำพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตาย
There is hope of resurrection.
และเป็นความหวังแห่งการ เป็นขึ้นมา
And so we hold on to that hope.
และมันเป็นความหวังที่เราจะได้พบ
Because Jesus died
เพราะองค์พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชน
and he resurrected,
แล้วก็เป็นขึ้นมาจากความ ตาย
and today he sits at the right hand of God the Father in heaven.
ขณะนี้องค์พระเยซูคริสต์เสด็จไปอยู่เบื้องขวาพระบิดาบนฟ้า สวรรค์
You too and I will resurrect.
และเราทั้งหลายก็จะเป็นขึ้นมาจากความตาย
And that's why we have come to this baptismal service,
หลังจากที่เราได้เข้าร่วมพิธีในวันนี้
as a confirmation that one day we'll also resurrect with Jesus.
เป็นคำยืนยันว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นขึ้นมาแล้วจะไปอยู่บนฟ้าสวรรค์กับพระบิดา
The power that resurrected Jesus,
ฤทธิ์เดชนี้เป็นฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายจากองค์พระเยซูคริสต์
it is still at work today
และก็จะอยู่กับเราในวันนี้
and can resurrect anything that is dead in your life.
และการเป็นขึ้นมาจากความตายก็หมายความว่าตัวเก่าท่านก็จะตายในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
The power that resurrected Jesus
พลังแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นพลังฤทธิ์เดชที่พระ เยซูคริสต์ได้
is the power of the Holy Spirit.
รับ นั่นเป็นพลังแห่งฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
Father, in the name of Jesus,
ข้าแต่พระเจ้าในพระนามแห่งองค์พระเยซู คริสต์
oh, your servant John the Baptist said
โอ้ยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้กล่าวไว้เช่นนี้
that Jesus, you will baptize with the Holy Spirit and fire.
พระเยซูคริสต์จะบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านด้วย
I pray that today, Father,
เราอธิษฐานเผื่อวันนี้พระบิดาเจ้า
as many Believers will go into the waters of baptism.
วันนี้ผู้ที่เป็นสาวกเมื่อได้บัพติศมาในน้ำ
That you will baptize them with fire, Holy Spirit and fire.
และเขาจะได้รับบัพติศมาด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน
Because the power that resurrected you, Jesus,
เพราะพลังอำนาจนี้เป็นพลังที่เป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระ เยซู
is here this afternoon.
และในบ่ายวันนี้
As we confirm what you have done in the inside,
เราจะรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงภายในชีวิตของ เรา
and now publicly we say Jesus Christ is Lord.
และวันนี้ต่อหน้าสาธารณชนเราจะเรียกองค์พระเยซูคริสต์ว่าจอมเจ้านายของเรา
Jesus Christ is our Savior.
องค์พระเยซูคริสต์คือจอมเจ้านายผู้ทำให้เราได้รับความรอด
And we celebrate Jesus.
เราจึงสรรเสริญเฉลิมฉลององค์พระเยซูคริสต์
We celebrate you, Jesus.
เราเฉลิมฉลององค์พระเยซูคริสต์
Thank you, Jesus.
ขอบคุณองค์พระเยซู
Thank you, Jesus.
ขอบคุณองค์พระเยซู
Thank you, Jesus.
ขอบคุณองค์พระเยซู
Thank you, Jesus.
ขอบคุณองค์พระ เยซูคริสต์
Thank you, Jesus.
พี่น้องพูดพร้อมกัน
Let's clap for the Lord. Thank you, Jesus.
ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
Thank you, Jesus, for your resurrection.
สำหรับการเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่ง
We too shall resurrect.
นี่เราละเราจะเป็นขึ้นมาอีกครั้งกับพระองค์
Amen.
เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาตบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะครับ
Amen.
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไปด้วย ฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง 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 ไม่หันกลับเลย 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 ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป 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 ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ
พี่น้องคะ ในสระว่ายน้ำพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะพร้อมแล้วข้าพเจ้ามีคำถามอยู่สองข้อนะคะ จึงขอถามว่าท่านทั้งหลายที่จะรับบัพติศมาในวันนี้ทุกท่านมั่นใจหรือไม่ว่าท่านจะหันหลังให้กับความบาปและจะหันหน้ามาหาพระเยซูคริสต์เพื่อให้พระองค์นำชีวิตท่านออกจากความบาปท่านมั่นใจแล้วหรือยังคะ
มั่นใจไหมมั่นใจนะ
มั่นใจไหมครับ
เป็น
ข้อที่สองนะคะที่จะถามนะคะ ขอถามทุกท่านว่าเมื่อท่านรอดจากความบาปโดยความเชื่อท่านเชื่อด้วยใจสารภาพด้วยปากว่าองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราและได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายมีสิทธิ์ในการล้างบาปผิดให้เราได้นอกจากนี้ท่านได้ ยังสารภาพด้วยปากเชิญองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดทุกท่านมั่นใจไหมคะ
ถ้ามั่นใจให้ตอบว่ามั่นใจ
มั่นใจว่าได้รอดแล้วนะเราได้ไปสวรรค์แล้วนะมั่นใจแล้วนะ
ค่ะในเมื่อทุกท่านมั่นใจแล้วนะคะ ด้วยพระคุณของพระเจ้าในเวลานี้เราจึงขอให้บัพติศมาท่านทั้งหลายเพื่อเข้าส่วนในการตายการฝังและการฟื้นคืนพระชนกับองค์พระเยซูคริสต์ในนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ณบัดนี้
ฮาเลลูยาค่ะพี่น้องพูดฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
เราขึ้นมาแล้วเรามารับ พระคัมภีร์นะคะแล้วก็ใบรับรองนะคะแล้วเราจะไปนั่งที่เดิมนะคะ
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป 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 ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย
ต่อไปนี้ฉันจะไม่
ต่อสู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับท่านและได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายมีสิทธิ์ในการล้างบาปผิดให้กับท่านนอกจากนี้ท่านยังได้สารภาพด้วยปากของท่านเชิญองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่านเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดท่านได้ทำเช่นนี้หรือไม่คะ ค่ะ ในเมื่อท่าน เชื่อและก็สารภาพทุกอย่างก็ขอ ท่านทั้งหลายนั้นเข้าส่วนในการตายการฝังและการฟื้นคืนพระชนกับองค์พระเยซูคริสต์ เราจึงขอบัพติศมาท่านในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ณบัดนี้ อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ทุกท่านรอดแล้วค่ะ
ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง